จังหวัดพังงายังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องการประกาศให้แหล่งพลับพลึงธารในอำเภอคุระบุรีเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ดร.สุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า จังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดประชุมสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนก่อนเตรียมที่จะประกาศให้แหล่งพลับพลึงธารในพื้นที่อำเภอคุระบุรีเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมหลังการจัดประชุมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมศรีพังงาโรงแรมคุระบุรีกรีนวิวรีสอร์ทอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาซึ่งมีตัวแทนจากหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและชาวบ้านเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งในที่ประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะประชาชนในพื้นที่ยังขาดองค์ความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนความสำคัญผลดีและผลเสียของการเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมและคาดว่ายังคงต้องมีการจัดประชุมร่วมกันอีกหลายครั้ง ด้านนายสมศักดิ์สุนทรนวพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญอนุรักษ์แหล่งพลับพลึงธารกล่าวว่า พลับพลึงธารเป็นพืชน้ำเฉพาะถิ่นที่อยู่ในสถานะถูกคุกคามอย่างหนักและใกล้สูญพันธุ์ตาม IUCN Red List และ Thailand Data Red List ของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งสามารถพบได้แห่งเดียวในโลกคือบริเวณลำคลองในเขตอำเภอกะเปอร์อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองและอำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เนื่องจากพลับพลึงธารจะสามารถเติบโตได้ในระบบนิเวศที่มีลักษณะเฉพาะตัวเท่านั้น ในปัจจุบันพลับพลึงธารได้ลดลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องจากผลการสำรวจของสหภาพสากลเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือ IUCN พบว่าจำนวนพลับพลึงธารลดลงจาก 10.73 ไร่เหลือเพียง 3.41 ไร่ภายในระยะเวลา 2 ปีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงเห็นสมควรกำหนดให้แหล่งที่พบพลับพลึงธารดังกล่าวเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการประกาศพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมคือกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนความสำคัญผลดีและผลเสียของการเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมรวมทั้งให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาและเสนอแนะต่อร่างของขอบเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ทางสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ก่อนจะประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมต่อไป
เป็นหน่วยงานนะต่อการประกาศให้แหล่งที่พบพืช